สวัสดีครับ ผมมาอวดความหล่อครับ พ่อๆ แม่ๆ ครับผม สวัสดีค่ะ ทุกๆ ท่านค่ะ โอ้ ได้เสื้อหล่อเลยครับ แต่ว่าใส่ได้ไม่ทุกตัวนะคะ ไซส์ S มีแค่ตัวนี้นะคะ ที่น้องบุญถมใส่นี่ค่ะ ส่วนน้องบุญชูใส่ก็จะเป็นไซส์ M นะคะ ไซส์ M ไม่มีไซส์ S นะคะ ไซส์ S ไม่มีนะคะ ก็แม่น้อยใส่ให้แล้วเด็กๆ <laughs> ถอดออกได้นะคะ ยังตัวใหญ่อยู่นะคะ ได้ลองแล้วแบบว่าหลุดออกไปนะคะ ลองแล้วก็หลุดออกไปค่ะ แม่น้อยก็เลยได้ใส่โชว์แค่เด็กๆ สองตัวนี้นะคะ ก็แมทกับพี่บุญชูนะคะ แมทกับพี่บุญชูค่ะ เพราะว่าถ้าไซส์ S กับไซส์ S เนี่ย ไซส์ S จะเป็นน้องบุญถมนะคะ ที่ใส่อยู่นะคะ ส่วนน้องบุญชูจะเป็นไซส์ M นะคะ ไซส์ M จะพอดีนะคะ ค่ะ เด็กๆ ก็น่ารักมาก ได้ใส่เสื้อจากคุณยายหมอ โอ้ย แม่ก็ปลื้มที่สุดเลย สวยๆ หล่อๆ ทั้งนั้นเลย แม่น้อยก็ลองใส่ให้ดูค่ะ แม่น้อยลองใส่ให้ดูนะคะ ว่าจะหล่อเหลาขนาดไหน เอ้ย ไหนดู ไหนดู ลูกชายคนหล่อ อ้าว เด็กชายอะไร เด็กชายบุญทอง บุญทองใส่เสื้อแล้วเมื่อกี้นะคะ ใส่เสื้อแล้วแบบหลุดออกไปนะคะ แม่น้อยก็เดินไปแล้วมันหลุดออกมาเลยอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> เดี๋ยวเอาไว้ให้เขาโตกว่านี้ก่อนนะคะ จะได้ใส่แต่ให้กับพี่บุญชูนี่แหละค่ะ น่าจะพอดีนะคะ น่าจะพอดีค่ะ ไซส์ M นะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนน้องเนี่ยไซส์ S ไซส์ S ค่ะ ไหนโชว์หน่อยลูก โชว์หน่อย หล่อจังเลย ผมหล่อจังเลยเนี่ย ผมหล่อจังเลย ไหนดูสิ ไหนดูสิ ไหนแม่ดู แม่ดู แม่ดู แม่ดูหน่อยนะคะ แม่ดูหน่อยค่ะ แม่ดูคนหล่อหน่อยสิลูก ดูคนหล่อ เอาหน้าคนหล่อมาดูหน่อยบุญถม เช็ดตาออกให้ ไม่เกลี้ยงเท่าไหร่ตัวนี้ <laughs> ยังหลงเหลืออยู่ ยังหลงเหลืออยู่ลูก เดี๋ยวค่อยเช็ดใหม่นะคะ เนี่ย ลายหล่อมากเลยครับ ผมใส่แล้วยิ่งหล่อ คนก็หล่ออยู่แล้วนะครับ ก็ยิ่งหล่อมากกว่าเดิมอีกใช่ไหมลูก เอ้ย แม่ดู แม่ดูนะคะ ฝั่งโน้น ฝั่งโน้นลูก อ้าว บุญเงินใส่ไม่ได้เลยลูก บุญเงินใส่ไม่ได้ บุญเงิน เดี๋ยวแม่ใส่ตัวนี้ให้ เดี๋ยวแม่ใส่ตัวนี้ให้ดู เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ สวัสดีครับ มาแล้วค่ะ ชุดสวยค่ะ น้องบุญเงิน อันนี้ไซส์ S นะคะ ตัวนี้ไซส์ S ค่ะ อันนี้ของน้องบุญทองนี่หลวมนะคะ น้องบุญทองนี่หลวมนะคะ หลวมนะคะ อุ้ยมีแต่สวยๆหล่อๆทั้งนั้นเลยนะคะ สวยๆหล่อๆทั้งนั้นเลย อ้าวอีกคนนึงไปไหนแล้ว ไปนอนอยู่ตรง ข้างล่างนะคะ สวยจังเลยค่ะ มีนางงามอยู่คนเดียวค่ะ นางงามของเราค่ะ โอ้โห น่ารักน่าเอ็นดูทั้งนั้นเลย <laughs> ตัวนี้หลวมนะ ตัวลายๆนี้หลวมนะคะเนี่ย หลุดแขนหลุดแล้วค่ะ แขนหลุดแล้วค่ะ ลองใส่ให้ทุกท่านได้ชมนะคะ แขนหลุดแล้ว หนูจะลงมาเหรอลูก เนี่ยหลุดแล้วนะคะ ไซส์ใหญ่ค่ะ หลุดแล้วค่ะ นะคะ สวยงามมากเลย สวยงามมากเลยค่ะ น่ารักที่สุดเลยค่ะ น่ารักมาก อันนี้ก็หล่อที่สุดเลยค่ะ หล่อมากนะคะ หล่อมากเลย เอ้ย พอดีนะคะ ไซส์ S พอดีมากเลยค่ะ เอ้ยหลุดแล้วค่ะ หลุดแล้วค่ะ หลุดแล้ว น้องบุญทองใส่แล้วก็หลุดแล้วนะคะได้อีมาแล้ว คนสวยใส่กระโปรงสวยเลย คนสวยก็คู่กับชุดสวยๆนะคะ คนหล่ออุ้ยมีไทด้วย มีเนคไทด้วย หล่อหล่อจังเลย กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตานะคะ กราบขอบพระคุณคุณยายหมออีกครั้งค่ะ ที่เมตตาเด็กๆบ้านสามบุญค่ะ ไอ้อีดูอะไรลูก ดูอะไรคะ เดี๋ยว คู่แฝดเลย มาฝั่งนี้ฝั่งนี้ลูก ตัวนี้ไซส์ S เหมือนกันมี2ตัวนะคะ เนี่ยค่ะ สวัสดีอีกครั้งค่ะ เอาไซส์ S มาใส่ให้พี่บุญทองนะคะ สีเหมือนกันลายเหมือนกันเลยค่ะ เอ้ยบุญทองกับบุญถมหล่อจังเลย หล่อจังเลยครับ ไหนดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อย ไหนดูหน้าหน่อยเร็วๆไหนดูหน้าหน่อยครับ หล่อจังเลย หล่อจังเลย โอ้ยหลุดแล้วแขนตรงนี้หลุดแล้ว หล่อจังเลยค่ะ มาฝั่งนี้ฝั่งนี้ลูกไม่เล่นไม่เล่น ลงมาแล้วลงมาแล้วโอ้โห ลงมาแล้วค่ะหนึ่งคนค่ะ สวัสดีค่ะ ใส่เสื้อให้เด็กๆค่ะรอไหมครับไหนดูไหนดูบุญชูดู ไซส์ยัง โอ๊ยตายแล้วลูกค่อย <laughs> หล่นลงมาค่ะ นอนตรงนี้ลูกนอนตรงนี้ ได้เอ๋ บุญถึงบุญถึง บุญถึงครับ ยังรอเลยครับบุญถึง ตัวนี้ไซส์ M นะคะเนี่ย ไซส์ S อยู่กับน้องบุญทองกับบุญถมนะคะ ขอบพระคุณค่ะ เอาเด็กๆมาใส่ชุดที่คุณยายหมอส่งมาให้ดูนะคะ ก็จะน่ารัก ก็จะหล่อ <laughs> ดูเหยียบเสื้อตัวเอง แม่น้อยจะเอาหนังยางมัดหรือว่าอันนั้นให้ใหม่นะคะ อันนี้ลองเทสดูก่อนค่ะ วันนี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ โอ้ย อ้วนอัว อ้วนอัว ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว สาวสวยลงมาแล้ว หลุดแล้วนะคะ เด็กคนนั้นหลุดแล้วนะคะ เสื้อ
สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ